ผมกดเข้ามาพร้อมกันอยู่แล้วนี่ เฮ้ย
จะตาย
เดี๋ยวผมโยนระเบิด เอาว่ะ ผมมีเพื่อนมานอนสองคนเพื่อนพี่ เมาแล้วไม่ยอมกลับบ้าน อืม
โอ้โหมุมนิดเดียว
มันบอกว่ามันดีเลยเท่าไหร่นะ ปืนไม่ยกนะพี่ไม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 ่ เฮ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่มาโคไม่ใช่มาโค
โบปะ
โปโป
ถ่ายวีดีโอไว้หน่อยสิ
ผมเป็นจอยแบบ
โบจริงแหลกด้วย
ไม่โหแล้ว โดนเลย ตรวจสอบนี่ก็โดนนะ มันรู้หมดอ่ะปืนมันยกแบบแปลกๆด้วยนะ ตั้งแต่แรกที่ผมบอกแล้ว มันตรงตัวทุกนัดเลยไม่มีหลุด อืมเล็งดูทุกนัดเลย รู้ทุกที่
แม่งยิงแป๊บเดียวเลือดแล้ว
เฮ้ยปืน
รถอยู่อะ
ปืนไม่ยกยกแบบแปลกๆแล้วก็ไม่สับอ่ะ ไม่เห็นมีดเลยนะ
โอ้ย
อย่างน้อยมันต้องเห็นมีดหน่อยดิ เอ้ยน่ะนี่ยิงยิงนัดนี้ปืนไม่ได้ควงนะพี่ แบบว่ามันหมุนแล้วก็ยิงไปเลย ปืนบอกบอกแล้วปืนมันหมุนแปลก
รอ เสากลาง
ๆเนี่ยถือมีด
พี่เนี่ย
โอ้โหมีดก็มีด เอ็ม เจ็ด ด้วยนะ โอ้โหรู้รู้ไอสัตว์เลือดร้อยยี่สิบเอ็ดด้วยนะครับ โดนไปลงไปเก้าเก้าห้า
ซอมบี้แบบมันไม่นี่นะเว้ย ซอมบี้ปืนมันหนักนะจะบอก
ดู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  ดูดูโอ้โห ไอ้เหี้ยมันรัวแบบเหี้ยเลยเนี่ย
ยิ่งกว่าเมื่อกี้เนี่ย
แต่มันรัวแปลกๆมากรัวเหมือน X เมาส์อ่ะ
ซองรัวอยู่ปึ้งปึ้งปึ้ง
ปืนไม่มีลูกกระสุนก็ควง
Okay, let's go.
ผมว่าถ้าผมไม่เข้ามาดูนี่เหี้ยแม่งกูว่ารัวโคตรๆเลยนี่
โอ้นัดเดียวเหลือเก้า
เฮ้ยลูกกระสุนไม่ออกนะเมื่อกี้โดนด้วยเหรอ
โดนทุกนัด
ลูกกระสุนไม่ออกจากปืนนะเมื่อกี้เนี่ย
นั่น
โอ้โหเชี่ยแม่ง
ชัดเลย
ยิงลมคมโป แป๊บหนึ่งนะพี่เคลียร์ปัญหาห้องก่อน